พ่อมึงอะ เป็นฆาตกรเอาละมากูก่อน มันอยู่บนหัวนอนของคุณ ยินดีต้อนรับสู่ช่องผมอีกแล้วนะครับผมอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าสองเกมผีนั่นเองนะครับ เกมต่อมานะครับผม Homer's Homicide หรือว่า Homer ฆาตกรนั่นเองโฮเมอร์มาจากซิมสันนะครับผมซึ่งอีตัวเหลืองๆเข้าไปเดี๋ยวคุณก็จะคุ้นเองนะครับผมเอาละมาดูเนื้อเรื่องเกมนี้กันดีกว่าบันทึกของบาร์สเอาละครับผมในเกมแม่งบรรยายยาวเกินนะครับผมผมจะมาบรรยายให้มันสั้นๆแล้วกันนะครับผมก็คือว่าเรื่องราวในเกมนี้ก็คือพ่อเราเนี่ยได้คลั่งจากการที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ร้านหนึ่งนะครับร้านแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์วะร้านแฮมเบอร์เกอร์ร้านหนึ่งนะครับผมได้ปิดตัวลงแล้วพ่อเราก็คลั่งมากเพราะว่าร้านแฮมเบอร์เกอร์ที่กูชอบอะแม่งปิดมันปิดตัวลงแล้วมันเจ๊งอ่ะ ลูกๆมันไม่มีร้านที่ทดแทนมากกว่านี้ได้แล้ว พ่อคลั่งแล้วพ่อก็ได้คลั่งนะครับผมพ่อก็เลยจัดการทุกคนนะครับผมหัวร้อนแล้วนั่นก็คือเรื่องสั้นๆนะครับผมสั้นเปล่าเนี่ย <laughs> เออแต่สั้นกว่าในเกมแล้วกันเลยเออโอเคไปดูกันดีกว่าครับและผมลืมบอก เราได้ยินเสียงกลของพ่ออยู่ข้างล่างโอเค let's go อีหนูบาสกองตนซีเพื่อเริ่มโอเคไปกันดีกว่าครับผม เราจะต้องหลบหนี Don't step on toy อย่าไปเหยียบของเล่น กูคานได้ไหมอ่ะคานได้นี่หว่านี่เราห้องของเราใช่ไหมแล้วเรา โอ้โห รูกุญแจไหนลองลองดูผ่านรูกุญแจสิ โอ้ยไม่เห็นเหี้ยเลยเลยตัดเอ้ยโอเคโอเค ข้อนี่ให้รูกุญแจ อย่าเดินเหยียบของหู ไอ้ น้องสาวไอ้ลิซ่า ไม่ ไอ้ลิซ่า แต่น้องกูน้องกูตายน้อง น้องกูน้องกูข้างในโปร่งใส สิ่งที่เราต้องหาตอนนี้ก็คือแม็กกี้ชิบหายและบ้านโคตรเละเทะเลยเราคือบาสนะครับผมเราคือบาส โอเค ผมต้อง เชี่ยกูกูผมว่าผมต้องลงไปแต่ แต่แต่แต่ game over โอเคไม่สามารถเหยียบได้นะครับผมผมคิดว่าถ้าเหยียบปุ๊บมันจะตื่นแต่ไม่ใช่ เหยียบปุ๊บแม่งหลอกเลยโอเคผมต้องออกมาจากที่นี่ให้ได้อย่าไปเหยียบของ ไม่มีหาเลยที่นี่ผมว่าที่ซ่อนแน่เลยฮึบโอ้โอ้โอ้เกือบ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 เหยียบแล้ว ห้องนี้มีอะไรไหมหาแม็กกี้และแม็กกี้คืออะไรกูไม่รู้อะ ฮะ บ้านกูแม็กกี้ก็ที่เหยาะใส่ไข่อะแม่ง ผมคิดว่าผมจะไม่ทำให้เขาตื่นนะครับ <laughs> ผมวิ่งเสียงดังเหลือเกินตกแตกกระตกแตกไอ้ตกแตกกระตกแตกเฮ้ยเฮียแม่งเอ้ย ตกแตกกระตกแตก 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 ห้ามไกลห้ามไกลอ่ะตอกแตกตอกแตกตอกแตกนี่เฮียอะไรนี่อ๋อโอ้ยอันนี้นะครับผมก็คือกระจกที่สามารถดูไปข้างนอกได้นะครับผมซึ่งโอ้โหสวยสดงดงามเอ้ยแต่นี่มันคือหน้าต่างจริงนะเว้ยมันไม่ใช่กระจกฉันได้ก็ผิดมันคือหน้าต่างเดี๋ยวมึงดูหน้าต่างสิ ขาวจั๊ว
เอ้ยไม่ใช่ ฟ้าจั๊วเลย
สวัสดีโฮเมอร์โฮเมอร์เหี้ยทำไมทำไมมีจุดมันแล้ว เพื่อน อันนั้นมันตาหรือมันคือ no อ่าโอเคโฮเมอร์ โห โอเคผมคิดว่าผมหาแม็กกี้แต่ผมไม่รู้จักว่าแม็กกี้คืออะไร ผมไม่รู้จักว่าแม็กกี้คืออะไร ผมคิดว่าผมจะต้อง นี่ปะ เขียวๆไม่ใช่เหรอ โอ้ผมต้อง เนี่ยผมต้องหาแม็กกี้ ห้องนี้หรือเปล่า อ้ายกูเจอกุญแจโว้ย ดีนะกูมาเช็คข้างๆนี้โอเคผมต้องขึ้นไป ต้องขึ้นไปแล้ว ผมต้องขึ้นไป ขึ้นไป โอเคมันยังไม่ตื่นนะครับผม ไม่ต้องเป็นกังวล yes แม็กกี้อันนี้คือลิซ่าเหรอ แม็กกี้ ไอ้แม็กกี้หุยตาเป๋วเลยสัตว์เออแม็กกี้อย่างงี้นะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพ่อมึงเป็นฆาตกรไอ้สัสพ่อมึงเป็นฆาตกร เออพ่อมึง พ่อมึงกับพ่อกูไม่เหมือนกันนั่นแหละสัตว์โอเคตอนนี้พ่อพวกกูเออเออเออนั่นแหละตอนเนี้ยพ่อมึงอะ เป็นฆาตกรเอาละมากูก่อน
Hey, what's going on up there?
ไม่เออ ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่รู้ Don't get caught อย่าให้มันจับได้กูชิผู้วิ่ง มันบ้าไปแล้วไอ้โฮเมอร์ มา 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 ไปแล้วไปแล้ววิ่งลงไปโหฮะมีคีย์อ๋อมีเออเออเอออย่าให้โดนจับได้นะครับ หก โฮเมอร์ ไอ้สัสแล้วตุ๊กตาอยู่ตรงผมคิดว่าเหยียบได้ผมคิดว่าเหยียบได้ เหยียบได้เหยียบได้ แต่กี้ผมเห็นอยู่มีกระดาษติด ไม่มีหรอ ตาฝาดได้ไงวะมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้โฮเมอร์ นั่นไงสี่สี่หกโอเค let's go let's go let's go dude let's go เออผมคิดว่าข้างบนแน่เลยชิบหายแล้ว เฮ้เฮ้โฮม โฮเมอร์ เหี้ยกูทำเสียงเลยเฮ้ยเหี้ยเจ็บคอเลยเหี้ยฝั่งนี้ไม่มี ฮึบฮึบฮึบ มึงเมื่อกี้ใส่หน้ากูแค่นั้นอะนะ สี่หกหก สี่หกหกนะครับสี่หกสี่หกหก สี่หกหกหนึ่ง ไอ้เหี้ยไอ้ อะไรกูอะไรกู ผมคิดว่าจะเป็นข้างบนนั่นแหละเชื่อกูดิ ห้องเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเชี่ยว ขอโชคดีเพื่อนเชี่ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นแม่กู สี่หกเจ็ดขอให้โชคดีใจโฮเมอร์โอเคกล้องตัดนะครับผมกล้องตัดหนึ่งนาทีแล้ว โอเคโอเคโอเคผมต้องออกนะครับ สี่หกหกเจ็ดชอบ เล็ก
nine one one, what's your emergency?
เออ
My dad just murdered almost my entire family.
มีมีฆาตกร เกิดขึ้น
He locked me inside and tried to kill me too, but I was able to escape. I'm calling from a phone booth near my house. I don't know if my dad knows where I am. Send some help.
Calm down, son. Where are you right now?
เอออยู่ ที่บ้าน
seven four two Evergreen.
Come here, boy!
อ่า
No, please, Homer.
What's going on? Are you okay, son?
โอเคมันพูดเร็วมากนะครับผมผมไม่สามารถแปล real time ได้ซึ่ง สรุปก็คือ <laughs> กู กู เก้าหนึ่งหนึ่งสวัสดีครับเก้าหนึ่งหนึ่งมีเหตุด่วนอะไรครับอ่าคุณตำรวจครับพอดีว่าบ้านผมเออพ่อผมเป็นฆาตกรโลกเออเออพอดีว่าพ่อผมฆ่ามาแล้วอะแล้วก็แบบฆ่าทุกคนในบ้านเลยฆ่าน้องสาวลิซ่าผมแล้วก็ฆ่าแม่ด้วยครับเอาละเอาละใจเย็นก่อนไอ้หนุ่มใจเย็นก่อนบ้านอยู่ที่ไหนเหรอจะสามสี่เอเวอร์กรีนนะผมเฮ้ยลูกชายจะทำอะไรอะ เฮ้ยลูกชายจะทำอะไรอะ เฮ้ยลูกชายจะทำอะไรอะ เฮ้ยลูกชายกำลังทำอะไรอะโยเออเออพ่อครับเออ เอาละไปเกมต่อไปกันดีกว่าครับผม มีชื่อว่า Wake up Wake up Wake up Wake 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 เกมนี้เกี่ยวกับขี้ก้างตัวหาอะไรไม่รู้มีเขาซึ่งมันอยู่บนหัวนอนของคุณนะ โอเคกดเล่นกันดีกว่านะครับผม loading แบบนี้เหมือนเกมเก่าๆสมัยแก่ๆโบราณเลยเว้ย เอาละในเกมนี้นะครับผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเราได้ฝันร้ายนะครับผมซึ่งแล้วก็ต้องหลุดจากฝันร้ายนี้ให้ได้เอาละดูซิว่า โอ้ นี่คือฝันงั้นเหรอเดี๋ยวไม่มีไฟชงไฟฉายหาเลยเหรือแม่งโคตร โอ้เพื่อนแม่งโคตรมืดเลยนะเนี่ยโอ้ my god เอาละผมคิดว่าผมต้องเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ห้องนี้ล็อก โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปห้องครัวแน่เลย ตื่นมา ท้องต้องว่างก็ต้องหิวอะสิ นี่ไงใช่ด้วย โอ้แต่ไม่มีเวรอะไรเลยเว้ยเดี๋ยวมึงไม่ได้บอกกูเลยว่ากูต้องทำอะไรยังไงบ้างมีแต่ตู้เย็นเนี่ยโอ้ว้าวไม่มีอะไรกินเลยเฮีย ฮะ อ่ามีน้ำคุยลินใส่แก้ว อืม สดชื่นเอือกอืมอ่าสดชื่นเหลือเกินอ่ะวางเอาไว้ได้เวลาแล้วใช่ไหมผมคิดว่าผมน่าจะ หายก็หายน้ำแล้วนะครับผมต้องขึ้นไป ขึ้นไปนอนต่อ แต่ระวังขึ้นไปนอนมันจะมีตัวอะไรที่บนหัวเตียงของคุณหรือเปล่าไปดูกันครับผมว่ามีจะจะมีตัวบนหัวเตียงหรือเปล่า หายนะนะอ่ะไม่มีครับไม่มีตัวอะไรบนหัวเตียงทั้งนั้น นอนต่อใช่ไหมผมว่า โอเคโอเคโอเค ไปงีบหนึ่งนอนอีกสักงีบหนึ่ง โย่ เสียง เฮ้ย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 เขาไปใช้ห้องน้ำบ้านกู เขาไปใช้ห้องน้ำบ้านตู เฮ้ยเพื่อน โอ้แม่งแดงเถือกเลยไอ้ไอ้ ไอ้ เฮ้ย อ๋อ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  อะไรวะเนี่ย นั่นเหมือนจะเป็นแสงจากรถ เดิน โอ้ผมฝันร้าย เออ ผมฝันร้าย โอ้ย โอ้ เอ้ยนั่นอะไรอะ เอ้ย ประตูว่างๆนะครับ ต้องมีว่ะ กูว่าต้องมีว่ะ เดี๋ยว โยโย่ว่าไงครับว่าว่าไงฮ่าฮ่าเอามาคุยไหมเอาเอามาคุยไหม เอ้ยเอามาคุยเลยสิเอามาคุยได้ อ๋อ หากุญแจด้วยเว้ย โอเค เกมนี้วิ่งไม่ได้ โอ้ผมว่าผมไม่น่าจะต้องหากุญแจแล้วแหละเพราะว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยากรู้ว่าว่าข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้านี่คืออะไร จุดแดงๆแล้วยิบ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 อ๋อไฟ นี่ไงกุญแจแน่เลยกูว่า ใช่แล้ว เดินกลับไปอย่างช้าๆเอ้ยเพื่อนผมเดินกลับไป อย่างช้าๆผมกำลังไปหาประตู เอ้ยอ๋อจะฮัก ห้องเปิดสิเอ้ย ให้กูเข้าไปดิกูต้องเข้าไปในห้องนี้ไม่ใช่หรอกูได้กุญแจมาแล้วโอเคได้แล้วได้แล้ว โอ้โหนี่ผมหลุดพ้นแล้วไอ้ไปนอนดีกว่านี่กูหลุดพ้นแล้วหรือเปล่าหลุดพ้นจากฝันร้าย ฝันร้ายเวนหาแล้วเนี่ย แต่กูถามจริงใครแม่งออกแบบบ้านอีกแล้วเนี่ยไอ้ไฟตรงนี้มึงเห็นไหมทำไมมึงไม่ไปติดข้างบน มึงไม่ไปติดข้างบนมา หมายถึงตอนนี้มึงติดอยู่ข้างๆใช่ไหมมึงไม่ติดข้างบนวะเพื่อนฮะแล้วก็เอาไฟที่มันหลอดใหญ่ๆหน่อยไอ้ไฟเฮียนี่แรงน้อยเหลือเกินกระจอก โอเค เฮ้ยได้มันมาได้ช็อตสุดท้ายไอเวเด้ยแรกๆอาจจะเพียๆหน่อยแต่มันได้ช็อตสุดท้ายว่ะเอาละครับผมถ้าหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe กดกริ่งมาเตือนใจผมด้วยนะครับผมแล้วหวังว่าผมจะเจอคุณในวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ เอามาคุยไหมเอาเอามาคุยไหม